ครับเว้าเรื่องการปลูกนะครับอินทผลัมเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องมีความเข้าใจกันนิดนึงเนาะครับเนาะหลายๆคลิปเนี่ยเราพยายามสิบอกว่ามันมีรายละเอียดนะครับ
อืม ครับ
อินทผลัมเนี่ยปลูกวิธีการปลูกมันจะมีการปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับเนาะ ปลูกจากต้นเนื้อเยื่อนะครับปลูกจากหน่อนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อย่างปลูกจากเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะบ่รู้นะครับว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่สวนเอกอินอินทผลัมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิงสวนอินทผลัมนะครับจากไฮนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาปลูกอินทผลัมนะครับสร้างรายได้ให้เพิ่นพอสมควรนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดให้ชิมแล้วนะครับผู้ใดสนใจก็แวะมาชมนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาเยี่ยมชมสวนเพิ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปน้ำกันนะครับไปกันเลยครับ ได้ไหม สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือพี่เอกนะครับพี่เอกสวนเอกอินนะครับแนะนำตัวอีกทีหนึงมั้งครับพี่
กา เอกนะครับสวนเอกอินนะครับสวนอินทผลัมอำเภอพยุห์นะครับกะ
ครับ
อยู่บ้านป่าไร่เนาะตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ครับ
ครับ
อยากให้เว้าถึงแนวคิดเฮ็ดจังไดเฮาจังไดมาเฮ็ดสวนอินทผลัมนี่ครับ
ครับกะบ่ซับซ้อนเนาะ เราเคยได้ไปกินนะครับแล้วมันราคาสูงนะครับก็เลยคิดอยากปลูกเนาะก็เลยหาข้อมูลนะครับว่ามัน
ครับ อืม
เป็นจั่งใดพอสิปลูกได้บ่นะครับ
ครับ
ก็หาข้อมูลอยู่หลายอยู่เป็นปีคือกันครับก็ไปดูงานตามจังหวัดต่างๆนะครับ เชียงใหม่เพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิกาญจนบุรีนะครับพวกนี้ที่เขาปลูกก่อนเราเนาะครับเราก็ไปดู
ครับ อืม
เขาก็โอเคเห็นแล้วว่าเขาปลูกได้สำเร็จนะครับเราก็มา
ครับ
จัดสรรแปลงที่ทางที่เรามีอยู่นะครับ
อืม
ก็ปลูกอินทผลัมขึ้นมานะครับ
อืมครับ
ก็
เรา เพิ่นเหมาะกับพื้นที่บ้านเฮาจังซี่บ่ครับหรือว่าจั่งใด
คิดว่าเพิ่นบ่ค่อยเลือกดินนะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับเนาะ
อืม ครับ
ต้องการน้ำปริมาณสูงนะครับ พวกดินถ้าบ่ดีเราสามารถบำรุงได้นะครับแต่ว่าถ้าบ่มีน้ำนี่อินทผลัมจะปลูกบ่ได้เลยนะครับบ่มีความสำเร็จเลยโดยเฉพาะช่วงเช่นเนี่ยช่วงติดผลเนี่ยครับต้องการน้ำหลายต้องให้น้ำทุกวันเนาะ
อืม
บ่ซั้นเดี๋ยวผลมันจะเหี่ยวนะครับ
ครับ
โดยความคิดคือปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับดินบ่ดีเราปรุงเอาเนาะแต่ว่าต้องมีน้ำนะครับต้องมีน้ำ
อืม ครับการเกษตรที่สำคัญหัวใจหลักก็คือน้ำเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับย้อนไปนี่สวนเฮานี่เริ่มต้นมาจักปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่6นะครับ
6 ปี
การปรับปรุงสวนนะครับเข้าปีที่ 6แล้วแต่ว่าอินทผลัม
ครับ
ปลูกได้5ปีนะครับปีนี้5 ปีเต็มกำลังสิเข้าปีที่6ครับผม
อืม ครับ ครับเอาเราเริ่มเก็บเกี่ยวนี่จักปีครับ
ถ้าปลูกจากต้นเนื้อเยื่อนะครับปลูกจากต้นเนื้อเยื่อเนี่ยมาตรฐานเลยก็คือ3ปี
อื
ต้องได้เก็บผลผลิตเนาะ
ม ครับ
ครับ กับบางสวนที่เขาดูแลดีๆดูแลดีๆหมายถึงน้ำหลายปุ๋ยหลายนะครับดูแลอย่างดีเลย
ครับ
อันนั้นมี2ปีครับ2ปีมีโอกาสได้ผลผลิตคือกันนะครับ
อืม ครับ ครับพี่เอกบัดนี้การปลูกอินทผลัมเนี่ย ปลูกยากบ่ครับ
ครับเว้าเรื่องการปลูกนะครับอินทผลัมเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องมีความเข้าใจกันนิดหนึ่งเนาะครับเนาะหลายๆคลิปเนี่ยเราพยายามสิบอกว่ามันมีรายละเอียดนะครับ
อืม ครับ
อินทผลัมเนี่ยปลูกวิธีการปลูกมันจะมีการปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับเนาะ ปลูกจากต้นเนื้อเยื่อนะครับปลูกจากหน่อนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อย่างปลูกจากเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะบ่รู้นะครับว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเราต้องไปลุ้นต่อนะครับ
อื ม
รุ่นตัวเมียได้แล้วยังต้องไปลุ้นว่าผลมันจะแซ่บหรือบ่อีกต่างหากนะครับ
อืม
นั่นก็คือการปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ในสวนเนี่ยปลูกจากอีกแบบหนึ่งคือปลูกจากต้นเนื้อเยื่อนะครับต้นเนื้อเยื่อพวกนี้เรานำเข้ามานะครับ
อืม
เราเลือกเพศมาเลยนะครับว่าต้นสิเป็นตัวเมียเท่าใดตัวผู้เท่าใดเลือกพันธุ์ดีมาปลูกนะครับเนาะก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าเดินเข้ามาเนี่ยทุกต้นเนี่ยจะมีหน่วยนะครับเพราะเราปลูกจากต้นเนื้อเยื่อเพศเมียนะครับเนาะส่วนตัวผู้เราก็ปลูกไว้ในโซนอื่นนะครับบ่ต้องปลูกไกลกันก็ได้ปลูกแยกกันได้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
เพราะว่าเราใช้แต่เกสรมันเนาะครับ
ครับ
ดังนั้นบางคน หลายๆปีที่มีการปลูกมาแล้วบ่ได้ผลผลิตนะครับก็ส่วนหลายจะเป็นปลูกเพาะเมล็ดเนาะเราได้แต่ตัวผู้นะครับมันก็เลยบ่ได้หน่วยให้กินนะครับ
อืม ครับ
หรือจะมีหน่วยให้กินก็บ่แซ่บนะครับ
ครับรสชาติที่ฝาดจั่งซี้เนาะ
ครับ บางสวนเวลามีคนมาเที่ยวก็จะว่าเอ๊ะทำไม ทานตรงนู้นแล้วมันฝาดทานตรงนี้มันฝาดก็คือมันเป็นสายพันธุ์ที่
ครับ
ที่บ่ได้ผ่านการคัดเลือกเนาะครับมันก็จะมีฝาดแน่นะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ดีนะครับเลือกมาแล้วเนาะยังไงก็ต้องอร่อยนะครับ
ครับ ครับของเฮานี่ปลูกสายพันธุ์หยังครับพี่
สายพันธุ์เฮาเนี่ยคือสายพันธุ์บาฮีนะครับ
อ๋อบายฮีเนาะ
สายพันธุ์บาฮีเนี่ยถ้าชื่อเล่นเพิ่นก็คือแอปเปิลแห่งตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นราชาของอินทผลัมกินสดนะครับเนาะครับ
อืม
กะการันตี ชื่อเพิ่นได้เลยนะครับราชาของอินทผลัมกินสดครับ
อืมครับสุดยอดอีหลีนะครับเอาเรือไปนี่เห็นเป็นคลองจังซี่นะครับพี่เอกเขามีไว้เฮ็ดหยังครับ
ตอนแรกพื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นนานะครับเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราบ่มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ถ้าปลูกลงนาเลยมันน้ำก็ท่วมนะครับเราก็เลยใช้วิธีการแปลงนาเป็นสวนเนาะครับเราขุดเอาดินขึ้นมาปลูก
ครับ ครับ ครับ
อินทผลัมโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
ครับสำหรับสวนใด หรือท่านใดที่มีพื้นที่พร้อมอยู่แล้วนะครับ เราน้ำบ่ท่วมขังนะครับก็สามารถปลูกได้เลยนะครับบ่ต้องเฮ็ดเป็นคลองเหมือนอยู่สวนนะครับ
ครับ อ๋อ บ่ต้องเฮ็ดเป็นคลองนะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นยกระดับเพราะว่าพื้นเป็นพื้นลุ่มจังซี่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผมเป็นที่นาเก่าครับที่นาเก่าครับ
เป็นที่นาเก่าจังซี่นะครับ โอ้บัดนี้ตอนเราปลูกที่แรกนี่ไทบ้านเพิ่นตกใจบ่เอ๊ะเขากันเฮ็ดหยังเพิ่นว่ากันจะบ่
เพิ่นบ่ฮู้ว่าปลูกอิหยัง <laughs> ก็เลยบ่ได้ยินอิหยังปานใดเนาะครับครับ
<laughs> ครับเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าเราเฮ็ดหยังจังซี่เนาะ
ครับครับเพราะว่าช่วงที่แรกๆเราปลูกจากต้นน้อยๆครับปลูกจากต้นเล็กๆเลยต้นเนื้อเยื่อมันจะเป็นต้นน้อยๆเดี๋ยวเราไปดูเนาะครับมันจะเป็นต้นเล็กๆเพิ่นมองเข้ามาเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นอิหยังเห็นเป็นหมากแหน่เห็นเป็นต้นปาล์มแหน่จังซี้นะครับก็เลยบ่ได้มีคน
ครับ อืมครับผม อืม
เว้าหยังหลายเนาะ
ครับ
ครับครับ
ครับบัดนี้ซุมื้อล่ะเอาเว้าเบิ่งซุมื้อนี่ชาวบ้านเพิ่นพากันมองจั่งใดบาดนี้
ซุมื้อเพิ่นก็ส่วนหลายที่เข้ามาก็เห็นว่าอ๋อมันปลูกได้อยู่บ่บักไม้อันจั่งซี้จั่งซี้นะครับก็เพิ่นก็พากันมาเบิ่งกันมาเที่ยวกันหลายอยู่ครับเนาะ
อืม ครับก็สร้างความตกใจเนาะ
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าส่วนมากพื้นที่ที่ถามแบบนี้ก็คือส่วนมากอยู่นี่นะครับบ่มีสวนผลไม้นะครับอยู่โซนบ้านพี่เอกนี่คืออันนี้เป็นสวนใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าดีที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็คือสวนเอกอินนี่ล่ะเกี่ยวกับการปลูกอินทผลัมเนาะเพราะว่า
ครับ ครับ ก็ ก็บ่ถึงขนาดนั้นครับ <laughs> สวนที่ดีสวนหนึ่งแล้วกันเนาะ
<laughs> สวนที่ดีที่สวนหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอเคเท่าที่เบารุดเห็นมาเท่าที่เบารุดเห็นมานะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เอกเพิ่นสิพาผมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิงต้นเนื้อเยื่อนะครับว่าต้นเนื้อเยื่อของ อินทผลัมนี่ที่พร้อมปลูกนั้นเป็นแบบใดนะครับ
ครับผม ครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราอนุบาลต้นเนื้อเยื่อนะครับที่
ครับ
นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเนาะเอามาอนุบาลให้มันแข็งแรงนะครับเพราะว่าตอนที่มันมามันก็จะเป็นต้นเล็กๆนะครับน้อยกว่านี้อยู่ครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็อนุบาลลงไปได้เดือนหนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเนาะถ้าภาษาอินทผลัมเพิ่นก็จะว่าเริ่มแตกใบขนนกเนาะ
อืม ครับ
ครับนี่มันเริ่มแตกใบขนนกนะครับ
อ๋อจังสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเอิ้นว่าเริ่มแตกใบขนนกนะครับ
ครับ ครับ จากไส้นี่นะครับมันจะก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับเป็นไส้นั่นนะครับเนาะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืมมันนี่ที่
ต้น
ที่พ่อปลูกนี่เป็นไส้ใดครับพี่
จริงๆถ้ามีเวลาดูแลนะครับ ลงจากหลอดแคปซูลเลยก็ได้ แต่มันจะบ่ค่อยแข็งแรงเนาะเราต้องประคบประหงมมันนิดนึงนะครับ
อืม ครับ
หลายๆคนก็เลยแนะนำว่าให้มาอนุบาลให้มันแข็งแรงก่อนให้รากมันหลายนะครับ
ครับ
จึงค่อยลงได้นะครับ
อืม
นั่นเหมาะสมตอนไหนคือให้มันออกใบขนนกนะครับถือว่ามันแข็งแรง
อ๋อซ้ำนี่ก็สามารถว่าปลูกได้แล้ว
จริงๆถ้าเราอนุบาลตัวนี้
ครับ
ก็โอเคเพียงแต่ว่าพอเฮาเพิ่งใส่กระถาง
อืม
รากมันบ่ทันหลาย
ครับ
เพราะนั้นเวลาเราออกจากกระถางมันบ่มีรากเบ้ามันจะแตกเนาะทีนี้พอเบ้ามันแตกนะครับมันก็จะเป็นปัญหาเนาะ
อืม ก็
เราควรจะอนุบาลไว้ประมาณสัก4-5 เดือนให้รากมันหลายเต็มเบ้า
ครับ
เอาออกง่ายๆนะครับก็จะบ่กระทบต่อการปลูกบ่กระทบต่อรากนะครับ
อืม ครับคันเป็นซ้ำนี่พอปลูกหรือยังครับพี่
ครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ได้เลยครับอันนี้คือว่าต้นแข็งแรงนะครับ
อืม อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือต้นแข็งแรง
พวกต้นนี้ก็ลงได้หมดแล้วครับลงได้หมดเลย
อืม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แบบนี้ก็เริ่มลงได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้
นี่คือพวกนี้แตกใบขนนกหมดแล้วครับ
อ๋อ รุ่นนี้กับพ่อปลูกป่ะครับพี่
ปลูกได้แล้วครับรุ่นนี้ใหญ่ถือว่าใหญ่แห้งแล้วครับ
อ๋อรุ่นนี้กับพ่อปลูกนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณถ้าอนุ ไปเอาไปอนุบาลเองนี่ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งได้ประมาณนี่
ปีหนึ่งจากต้นหน่อยๆนะครับครับ
อ๋อ
อันนี้บ่ทันถึงปีซ้ำนะครับอันนี้อนุบาลลงกระถางเนี่ยครับลงกระถางเมื่อ เดือนกันยายนครับ
อ๋อ
September 63เนาะบ่ทันฮอดปีเลยนะครับก็ได้ใส่นี่แล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับเอาบัดนี้เฮาสิฮู้ได้จังไดว่าตัวใดตัวผู้ตัวแม่ครับตัวผู้ตัวเมียต้นไหน
ถ้าเราสั่งจากแลบเนาะ
ครับ
แลบจะเป็นคนคัดเลือกมาให้เราอยู่แล้วว่าเนี่ยตัวผู้นี่ตัวเมียนะครับ
อืม ครับ
ก็คือถ้าเป็นพันธุ์ที่มันเป็นตัวเมียมันก็จะมีชื่อของมันเนาะครับอย่างบาฮีนะครับอย่างตัวเนี้ยฟูเดลี่นะครับ
ครับ อืม
อย่างตัวนี้โคไนซี่นะครับ
ครับ
อันนี้คือพันธุ์ตัวเมียนะครับเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์ตัวเมียนะครับ
ครับสำหรับตัวผู้พันธุ์ดังๆนะครับมันก็จะมีชื่อเพิ่นเนี่ยครับ
ครับ
กานามิครับ
อื
กานามิครับ
ม ครับ
จาวิทจังซี่นะครับชื่อตัวผู้ครับ
ครับ
มันก็คล้ายๆกับคนนะครับเขาบ่เอาชื่อวิทยาบ่เอาชื่อสมศักดิ์ไปตั้งเป็นชื่อแม่ยิ่งสินะครับครับ
อ๋อ ครับ ก็เลยก็คือทางแลบเพิ่นคัดแยกมาให้เนาะ
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมียนะครับปกติการปลูกของเฮานี่ ตัวเมียจักต้นต่อตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
ถ้าสิให้ดีให้ safe เพิ่นก็ว่า1 ต่อ 10นะครับ
อ
แต่ว่า 1 ต่อ
ืม
20ก็คิดว่าบ่มีปัญหานะครับ
อืม
ในตำราเพิ่นให้ว่า1 ต่อ 40โดยซ้ำนะครับ
อ๋ออ๋อแต่ว่าตามที่ประสบการณ์ของพี่เอกนี่ คิดว่าเหมาะสมสุดกัน1 ต่อ 20
ครับผมกำลังดีบ่ขาดบ่ขาดบ่ขาดแน่นอนนะครับ
ครับ บ่ขาด ครับ
ครับบางเทื่อเราเหลือเกสรเราก็อาจได้ไปขายต่ออีก
อ
นะครับ อืย่างปีนี้สวนโต๊ะผูบ่ทันหลายเนาะก็ต้องใส่เกสรอยู่ประมาณ1
ม ครับ
กิโลนะครับ
อืม
ก็ซื้อใส่เกือบ 100%ว่าซั่นเถาะนะครับครับ
ครับก็อยังที่คลิปให้เทศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปช่วงก่อนหน้านี้เนาะการผสมเกสรนะครับการติดตามก็จะเห็นหูวิธีปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนฮอดเก็บเกี่ยวเนี่ยพี่เอกเพิ่นก็เว้าไว้
ครับ
ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับคันพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ติดตามก็ ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆก็ได้นะครับ ครับพี่เอกจากที่ติดผลแล้วนะครับโดนปานใดเฮาจังสิได้กินหน่วย ครับ
ถ้าสายพันธุ์บาฮีนะครับเพิ่นก็ว่าอยู่ที่150วันนะครับเนาะ
ครับผม 150มื้อ
ครับเราก็สามารถดูคร่าวๆได้จากสีนะครับ
อื
จากสีของมันก็คือจากอันเนี้ยครับ
ม ครับ
ถ้ามันตอนที่มันออกมาเป็นใหม่ๆมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะ
อืมครับ
สีเขียวเพิ่นสิเอิ้นว่ามันยังดิบอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่นเป็นสีเหลืองแล้วนะครับกำหนดมื้อมันได้นะครับ150 มื้อเขาก็สิเอิ้นว่าสุกสดนะครับ
อืม 150 อืมสุกสด
ถ้า เราทานดิบนี่ไงครับ
ครับ
สายพันธุ์บาฮีก็จะยังฝาดอยู่นะครับยังฝาดหลายอยู่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องทานแบบสุกสดก็คือต้องเหลืองนะครับเหลืองสีจัดๆฉ่ำๆจังซี้ครับก็ถือว่าสุกละอย่างตัวเนี้ยนะครับ
ครับ อืม
มันผสมเกสรวันที่18นะครับ
ครับ
18นู่นนะครับเนาะ18เดือน2นะครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อ 18เดือน 2ครับ
มันควรจะกินได้ประมาณวันที่18เดือน7นะครับ
อืม
ก็อีกประมาณ2อาทิตย์นะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะขึ้นอยู่กับ อุณหภูมินำนะครับ
ครับอุณหภูมิภูมิอากาศเนาะ
ถ้า มันร้อนแห้งๆอินทผลัมจะสุกเร็วนะครับ
ครับ
ฝนตกหลายอินทผลัมก็สุกช้าจังซี้นะครับ
ครับ
อันนี้อาจจะสุกเร็วก็ได้ปีนี้ร้อนคักนะครับ
ครับ ครับบัดนี้อยู่สวนเฮานี่เปิดให้ชิมหรือยังครับ
ช่วงนี้อินทผลัมมันก็ทยอยสุกทยอยสุกเนาะครับเนาะเพราะว่าวันที่ผสมเกสรมันจะบ่เท่ากันนะครับพวกที่ผสมเกสรก่อนมันก็จะสุกก่อนนะครับเนาะ
ครับ อืม ครับ
ครับมันก็มีสุกเรื่อยๆนะครับก็จำหน่ายเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันหลาย
ครับ
พอที่จะเปิดสวนได้เนาะครับเนาะ ครับ
อืม
ก็เลยยังบ่ทันได้เปิดประกาศเปิดสวนนะครับ
ครับแต่ว่าคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากชิมอยากหยังนี่เดี๋ยวพอได้ชิมหรือยัง
เข้ามาได้อยู่ครับเข้ามาชิมได้เลยครับ
ครับ
ครับชิมได้เลยครับ
อืมตอนนี้ก็ยังกะบ่ทันได้เป็นทางการว่าง่ายๆเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็สามารถเข้ามาชิมมาหยังได้นะครับอยู่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จุดชิมของเพิ่นนะครับนี่คือเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องมาชิมนะครับเดี๋ยวผมสิลองชิมนะครับว่าปีนี้หวานกว่าทุกปีบ่นะครับหรือว่า ผลลัพธ์ออกมาจากไหนนะครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งนำกันนะครับ พี่เอกซอยแนะนำนะครับ
พวกนี้ก็สุกถือว่าสุกเต็มที่แล้วนะครับมื้อได้นะครับ150 มื้อแล้วก็
อืม ครับ
ลักษณะของผลก็สีเหลืองดีแล้วนะครับแล้วก็มีการแตกรายงานนะครับแตกรายงานเพิ่นว่านี่ล่ะการันตีความหวานนะครับเนาะ
อ๋อการันตีความหวานนะครับ
ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวลองชิมนำกันนะครับหวานบ่ปีนี้นะครับ อืม รสชาติดีคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับแซ่บอีหลีนะครับยกนิ้วให้นะครับอยู่เนี่ย ใครอยากมาชิมก็มาได้นะครับพี่เอกเปิดวันไหนเนี่ยเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเนาะเพราะว่าผลผลิตยังไม่เยอะนะครับ
ครับ อืม
ยังอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการต้อนรับ ปริมาณมหาชนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ทยอยกันมาชิมนะครับผมนะครับ
อืมครับผม เอาครับอันพี่คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจที่จะสั่งซื้อนำเฮานี่ทางอื่นทางไกลนี่ได้บ่ครับ
ครับปีนี้ก็ ส่งนะครับพอดี มันก็อยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากเนาะครับก็
ครับ
ปีนี้สวนก็เลยส่งทุกวันนะครับสามารถส่งทุกวันนะครับก็
อืม
วิธีการสั่งซื้อก็เข้าไปในเพจเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่ง inbox เข้าไปในเพจเลยนะครับ
เพจชื่อทางวัดทางไหนครับพี่
สวนเอกอินนะครับสวนเอกอินครับ
สวนเอกอินครับ
ก็เข้าไปแจ้งจำนวนนะครับแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์นะครับแค่นี้ก็
ครับ อืม
เดี๋ยวส่งให้แล้วครับผม
อืมแค่นี้ก็ถ้าได้กินอย่างเดียว
ครับ ครับผม
นะครับอยู่นี่นะครับถ้าให้เขาไป inbox เนาะ
ครับ
แชทไปใน inbox นะครับ ซื้อ เพจเพิ่นนะครับก็คือสวนเอกอินนะครับอินทผลัมนะครับก็สามารถสั่งได้มีขั้นต่ำบ่พี่ว่าต้องสั่งเท่านั้นเท่านี้
ครับ ครับผม กล่องหนึ่งกระส่งครับ
กล่องหนึงนี่เฮาจักบาทเนาะ
ครับกล่องหนึ่งก็คือ200กรัมนะครับ
200
รวมค่าส่งก็อยู่ประมาณ240บาท
อ๋อ
ครับ
มีเงิน240ก็ได้กิน
ครับผม
ครับแต่ว่าอยู่นี่การันตีได้บ่รสชาติ
อินทผลัมเนี่ยถ้ามันสุกเต็มที่เนาะ
ครับ
จั่งใดก็อร่อยนะครับ
จังไดก็อร่อยแน่นอน
บางทีสวนอาจจะตัดบ่ได้100%นะครับถ้าให้มันไปสุกอยู่ในกล่องอีกนิดนึงนะครับถ้ากินเม็ดแรกฝาดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้จักมื้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็ถึงเวลามันก็แซ่บเองนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อ่ะ ครับอันนี้คือเคล็ดลับการกินบ่
เคล็ดลับครับผม
เคล็ดลับการกินกินจังไดให้อร่อย
ครับ
แม่นบ่ครับคันชิมเม็ดแรกมีความรู้สึกว่าฝาด ครับมีความรู้สึกว่าฝาดเฮาก็เก็บไว้ก่อน
ครับ
ครับแล้วก็มื้อตาถัดมามากินมันก็จะหวาน
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับ มะม่วงน้ำดอกไม้เนาะถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ
อืม
สมมุติว่ามันเหลืองแล้วแต่ว่ามันยังสุกบ่เต็มที่เนาะมันก็อาจจะยังมีรสเปรี้ยวหลายกว่านะครับเราก็ถิ้มมันไว้มื้อหนึ่งมื้ออื่นเราไปกินมันก็สุกเพิ่มมันก็หวานเต็มที่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ทำนองเดียวกันนะครับ
ทำนองเดียวกันนะครับ
ครับ เพราะว่าถ้าให้เราตัดแบบ100%เลยนะครับถ้าเกิดมันมีการ delay ในการขนส่งนะครับช้าไป2วัน3วัน4วันก็มีเนาะ
ครับ
มันก็จะเน่าแล้วครับอันนั้นนะครับก็จะทานบ่ได้แล้วนะครับ
อืม อืมนี่นะครับเคล็ดลับการกินอินทผลัมจังใดให้แซ่บนะครับเพิ่นว่า
ครับผม
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เอกฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC พี่เอกที่ต้องการมาชิมนี่ครับ
ครับผม กาช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูกาลทานอินทผลัมแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ครับกาในศรีสะเกษเราเองก็มีหลายๆสวนนะครับที่เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับเนาะสวนเอกอินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเนาะจั่งใดถ้าผู้ใดใกล้ตรงไหนเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็ซอยอุดหนุนเกษตรกรจังหวัดเรานะครับบ้านเราก็สามารถที่จะเข้าไปได้ทุกสวนเลยนะครับ
อืม ครับ
สำหรับสวนเราก็อยู่อำเภอพยุห์นะครับผู้ใดใกล้ในโซนนี้นะครับก็เข้ามาชิมได้เลยนะครับผม
ครับ ครับ แวะเข้ามาชิมเนาะ
ครับ
สามารถชิมได้นะครับเออคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจเรื่องการอยากได้พันธุ์อยากหนังอยากได้หยังไปปลูกนี่
ครับ
เป็นจังไดก่อพี่เอกสามารถมีให้เพิ่นบ่ไปทดลองทดหยังเนี่ย
ครับ ครับผมช่วงนี้สวนก็มีนำเข้าต้นพันธุ์นะครับมาอนุบาลไว้เนาะ
ครับ
ครับก็ สามารถเข้ามาดูได้ครับว่ามัก ต้นขนาดไหนไซส์ไหนราคามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามการดูแลนะครับเนาะสามารถเข้ามาดูได้ครับ
อืม ครับ คันผู้ใดสนใจที่จะเป็นมือใหม่ในการปลูกกันหยังเนาะก็สามารถเข้ามาสอบถามพี่เอกได้นะครับเอาฝากเบอร์ให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงมั้ง
ครับผมเบอร์สวนกะ0985690947ครับ
ครับคันไปบ่ถึงมาบ่ถึงเนาะ
ครับผม
สามารถมาคุยได้นะครับพี่เอกเพิ่นอัธยาศัยดีนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่เอกนะครับเอกอินอินทผลัมนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับจากที่ได้คุยกับพี่เอกนะครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับก็จะเห็นว่า โดยความมักกินนะครับก็คือเฮ็ดให้เพิ่นได้ลงมือปลูกนะครับมื้อนี้ เพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับจริงๆเราเก็บผลตั้งแต่3ปีแรกนะครับอันนี้ก็สร้างรายได้เพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ปลูกอยู่ที่6ไร่เกือบเต็มนะครับ ตัวนี้พอคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากเข้ามาชมมาศึกษาดูงานนะครับก็มาได้นะครับสวนเอกอินนี่อยู่บ้านป่าไร่นะครับตำบลพรมสวัสดิ์อำเภอ ศรีรัตนะนะครับอำเภอแมนนะครับอำเภอพายุนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ